กาลครั้งหนึ่งในป่าลึก มีพญาตะขาบผู้แสนองอาจเดินกร่างไปทั่วป่าด้วยร่างยาวและขาเรียงรายนับไม่ถ้วน ทุกตัวในป่าต่างหวั่นเกรง ยกเว้นกิ้งกือตัวอ้วน ผู้ใจดีแต่ซุ่มซ่าม หกล้มแทบทุกครั้งที่ขยับตัว วันหนึ่ง พญาตะขาบกำลังอวดอ้างความแข็งแกร่งอยู่ริมลำธาร ก็สะดุดก้อนหินกลิ้งตกลงไปในน้ำเชี่ยว สัตว์ทั้งหลายเลยตกใจไม่มีใครกล้าลงไปช่วย ยกเว้นกิ้งกือตัวอ้วนที่ตะโกนว่า ไม่เป็นไรนะพญาตะขาบ เดี๋ยวข้าช่วย แม้จะกลัวน้ำแต่กิ้งกือก็กลิ้งตัวลงไปอย่างกล้าหาญ เขาใช้น้ำหนักตัวอ้วนกลมถ่วงตัวเองให้ยึดก้อนหิน แล้วดันตัวพญาตะขาบขึ้นฝั่งจนสำเร็จ พญาตะขาบอึ้งไปครู่ใหญ่ ก่อนจะยอมรับว่า ความกล้าหาญไม่ได้อยู่ที่ร่างกายใหญ่โต แต่อยู่ที่หัวใจต่างหาก ตั้งแต่นั้นมาพญาตะขาบเลิกอวดเก่ง และกิ้งกือตัวอ้วนก็กลายเป็นเพื่อนที่ใครๆต่างเคารพในความกล้า